สวัสดีครับนัดเช้านี้นะครับ วันนี้มี NFT Project หนึ่งที่ เราถือแล้วเราจะได้ ลิงก์ที่มาใช้ในการ ใช้ซื้อของจาก Shopee Lazada Agoda นะครับได้ส่วนลดนะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้คือ Tripster นั่นเองนะครับ ที่เราอยากมาเล่าให้ฟังก็เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ปกติเราก็ใช้อยู่แล้วเนาะ Shopee กับ Lazada เนี่ยแต่เราไม่เคยได้ส่วนลดอะไรยกเว้นเราจะไปหาคูปองมา หรือว่าเราจะไปหาหรือไปช็อปในช่วงวันที่สวยๆ อย่าง 11 11 12 12นะครับ แต่อันเนี้ยเมื่อไหร่ก็ได้ แค่ใช้ลิงก์นี้เราก็ได้ส่วนลดแล้วนะครับ ให้เพื่อนใช้ให้พ่อแม่ใช้ได้ส่วนลดเหมือนกันนะครับนายกตัวอย่างให้ดูว่าได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับ อย่างของ Lazada เนี่ย คนนี้ช็อปไปที่ 15 ดอลลาร์ ได้ส่วนลดมา 8 เซนต์ซึ่งเขาจะเอาส่วนลดเนี้ยมาแปลงเป็น RME เนาะ ซึ่งเป็นคะแนนหรือ ตอนนี้เป็นคะแนนอยู่อนาคตอาจจะเป็นโทเค็นนะครับของ Tripster เองนะครับที่ 310 RME หรือตัวอย่างนี้ช็อป 7 ดอลลาร์ หรือประมาณ 230 บาทนะครับที่ Shopee ก็ได้ส่วนลดมาประมาณ46 เซนต์ก็ประมาณ 15-16 บาทนะครับ แล้วก็ได้ 163 RME นะครับ อีกอันนึงยกตัวอย่างให้ก็คือของ agoda ครับ agoda คนนี้เขาช็อป โรงแรมอะเนาะเขาช็อปไปทั้งหมด 371 ดอลลาร์ก็หมื่นกว่าบาท แล้วเขาก็ได้ส่วนลดมาที่ 14 ดอลลาร์ก็ประมาณ 400-500 บาทนะครับ ได้มา 5,202 RME นะครับ นัดมาแชร์เพราะว่าปกติเราไม่ได้ นะครับ แต่ที่นี่เขาให้นั่นเลยคิดว่าเออเนี่ยเราน่ามาทำความเข้าใจหน่อยเผื่อการถือตัวนี้จะมีประโยชน์ในระยะยาวได้เพราะถือตัวเดียวมันก็ลดได้ตลอดอยู่แล้วอะเนาะนะครับ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวนะจะมาคุยเรื่อง Tripster นะครับ ซึ่งจริงๆเขามีหลาย ๆ อย่างนะ แต่ถ้าจะคุยวันนี้มีแค่ 3 อย่างคือ 1 referral link 2 lightning deal 3 แล้วก็ redeem นะครับ Tripster เขาเป็นโปรเจกต์ที่เขาบอกว่ามี benefit มากมายเลยทั้ง discount outing leaderboard lightning airdrop referral link แต่เราเน้นแค่ 3 ตัวที่บอกเนาะซึ่งทาง Tripster เนี่ยครับก่อนหน้านี้เขาออก NFT ไป 500 ตัวแล้ว แล้วขายหมดเร็วมากนะครับ ซึ่งนัทก็ซื้อไม่ทันนะฮะ ใครที่จะซื้อNFT ของ Tripster ตอนนี้คือถ้าไม่ไปซื้อที่ตลาด 2 หรือที่ OpenSea นั่นเองนะครับ ก็สามารถไปรอมิ้นต้นเดือนมีนาคมในทาง Discord บอกวันที่ 1 มีนานะ แต่ว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เขายังไม่แจ้งนะครับ เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งนะฮะ แล้ว ถ้าเราถือ Tripster เนี่ยเราได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ อันนึงที่ได้ประโยชน์เลยก็คือ referral link นั่นแหละนะครับ ซึ่งที่นัทเล่าให้ฟังอ่ะก็คือมีลิงก์เนาะแล้วเราก็ไปกดลิงก์นี้หรือใครกดก็ตาม ถ้าใครกดของเราเราก็ได้ส่วนลดนั้นมานะครับ แล้ว partner ที่เล่าไปจะมี Agoda มีshopee มี lazada แต่ว่าจริงๆ มันมีมากกว่านั้นเยอะมาก อย่าง Expedia Trip.com นะครับ หรือแม้แต่ IHG Hotel and Resort นะครับ Qatar Online นะครับเต็มหมดเลยสายการบินเยอะมาก แต่เขาแค่ยังไม่ประกาศเฉยๆแต่เขาก็คุยกันเรียบร้อยแล้ว ยังไงลองไปดูที่เว็บไซต์เขาได้เนาะจะมีเยอะไปหมดเลยนะครับ อีกอันนึงนอกจาก referral link เนี่ยเขาเรียกว่า lightning lightning ก็ตามชื่อเลยครับ ก็คือว่าความรวดเร็วเนาะ first come first serve FCFS นะครับ ก็ใครมาก่อนได้ก่อน แต่ว่าเงื่อนไขในการแลกของLightning เนี่ยครับ มาดูตามนี้มันจะมีเป็นชนิดของ NFT NFT ของ Tripster เขาจะมีหลายประเภทนะทั้งไฟ ทั้งมัมมี่ ทั้งสีเขียวต่างๆนานา มีดีลที่อยากได้คือได้ 10 USD เนาะมัน 300 กว่าบาทเนี่ยแต่จะต้องถือ NFT ไฟ 1 ตัว NFT ที่มัมมี่ 1 ตัว แล้วก็ที่มีgreen 1 ตัว ก็มาแลกได้เลย อันนี้คือ Lightning ก็ง่ายๆเลย มีครบก็แลกไปเลย อีกอันนึงเขาเรียกว่า Redeem ครับ Redeem ก็คือจำได้ไหมที่เวลาเราได้ referral link มานะฮะ แล้วเราก็จะได้ point เป็น IME มา แล้วเอา point นั้นเนี่ยครับ เรามาแลกส่วนลดใน product redeem ในเว็บไซต์ได้ก็มีทั้งตัวหนัง ที่พักที่หัวหินเนี่ยที่ภูเก็ต หรือแม้แต่เป็น USDC เอง ใครอยากได้Fiat เอาไปซื้อ NFT อื่นๆ ก็ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ดีลเขามีอยู่ละ 2,200 IME เท่ากับ 5 USDC หรือ 5 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ หรือ 4,100 ก็ได้ 10 USDC นะครับ เราถามว่าแล้วเราจะได้ส่วนลดเท่าไหร่ในการถือเนาะ มันจะมี 4 tier ครับของทาง Tripster นะครับ ซึ่ง 4 tier ก็คือว่าจำนวน NFT ที่เราถือเนี่ย ถ้าเราถือยิ่งมากก็ยิ่งได้ส่วนลดมากขึ้นนะครับ อันนี้ tier แรกเขาเรียกว่า Bronze นะครับ tier Bronze เนี่ยจะถือทั้งหมดที่ 1 ตัวนะครับ อันที่ 2 คือ Silver Silver ถือทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็ Gold ถือทั้งหมด 5 ตัว สุดท้ายคือ Platinum ถือ 10 ตัวนะครับ ก็จะได้referral link ได้ถึง 80%สำหรับ Platinum นะ แล้วก็อื่นๆก็ลดหลั่งกันมา Gold 50% Silver 30% Bronze 15% นะครับ ของจากที่ดีลที่เขาดีลมานะครับ ส่วนถ้าบอกว่า เฮ้ย แล้วเราถ้าเกิดเราไม่มี NFT พวกนี้ล่ะนะครับ แล้วเราถือ NFT ตัวอื่นได้ไหมได้นะครับ ตอนนี้เขามีเป็น partner เนาะ partner ของทาง Tripster เขาจะมีตอนนี้ที่ประกาศก็จะมี Bittoon DAO มี Stocker DAO ซึ่งถ้าเราถือ NFT ของ partner เหล่านี้ หรือแม้แต่ GM Club เองก็ตามเออลืมบอกเลย GM Club ของนัทเนี่ยครับก็จะมีด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราถือ NFT ของ partner เหล่านี้เนี่ยเราก็จะได้รับส่วนลด referral link อย่างนั้นด้วยนะครับ เพียงแค่ rate มันจะไม่ได้สูงเท่ากับตัว Genesis ของทาง Tripster เองนะครับ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมาก อีกอันนึงก็คือว่าถ้าเกิด partner เขาใช้ส่วนลดเนาะ ส่วนลดส่วนหนึ่งอ่ะจะแบ่งกลับมาให้ผู้ถือ NFT ของ Tripster ด้วยนะ ก็คือจริงๆถือ NFT Tripster เนี่ยก็มีแต่ได้กับได้อยู่แล้ว โอเค วันนี้นัดมาเล่าให้ฟังประมาณนี้ดีกว่านะครับ คือนัทอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าที่เราช็อปกันทุกวันนี้จริงๆเราสามารถ maximize เนาะ สิทธิประโยชน์ของเราได้มากขึ้นด้วย NFT ของ Tripster นั่นเองนะครับ ได้ทั้งส่วนลดทุกการซื้อขายนะครับของ Shopee ของ Lazada และของอื่นๆด้วย Agoda Trips.com ก็มีนะครับ แล้วก็ได้สิทธิพิเศษจากถ้าเกิด partner โปรเจกต์อื่นมาใช้เราก็ได้ด้วย หรือถ้าถือโปรเจกต์อื่นเราก็ได้ส่วนลดเหมือนกัน ก็win-win กันหมดเนาะก็มีทั้งหมดมี referral link มี Lightning มี Redeem นะครับ วันนี้นะอยากฝากไว้ประมาณนี้ครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติม เขาบอกมิ้นวันที่ 1 มีนาคม ให้ไปดูที่ Discord ของทาง Tripster เนาะนะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรก็ถามในนั้นได้staff ตอบเร็ว ตอบน่ารักมากนะครับผม ก็วันนี้นะจะคงประมาณนี้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามฟัง แล้วก็ยังไงอย่าลืมไปเยี่ยม Discord ของ Tripster นะครับ วันนี้สวัสดีครับ